สารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
นี้เราได้เห็น Royal Blossom นะครับ ทั้งสองชุดมาวิ่งสายใต้ทั้งคู่เลย มี เก้าแปดสี่ กับ เก้าหนึ่งสี่ นะครับ เก้าแปดสี่ เพิ่งผ่านไปก่อนหน้านะครับ เก้าหนึ่งสี่ ก็ วิ่งตามหลังรอทางกันมาเลยฮะ ตาช่างบอลด้วยนะฮะ บอลลุยฝนมาเลยฮะ